สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิก f อปิเปอเมืองลาดทุกท่านนะคะสวัสดีค่ำคืนวันอังคารที่23สิงหาคม2565ค่ะเพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะและเป็นกำลังใจให้แอดขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามลัตด,ดาวโจนค่ะหุ้นสามลัตด,ดาวโจนคืนนี้เราไปเริ่มกันที่ หุ้นอังกฤษค่ะหุ้นอังกฤษคืนนี้แอปเปิลให้ลูดเก้าค่ะแอปเปิลให้ลูดเก้าค่ะเจาะเม็ดเดียวให้90ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้90ค่ะไปกระต่อเลยนะคะที่หุ้นเยอรมันค่ะหุ้นเยอรมันคืนนี้แอปเปิลให้ลูด9าค่ะแอปเปิลให้ลูด9ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้90ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้ เก้าศูนย์ค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นรัสเซียค่ะหุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้ลูดเก้าค่ะแอดเปิลให้ลูดเก้าค่ะเจาะเม็ดเดียวให้เก้าศูนย์ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้เก้าศูนย์ค่ะไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนค่ะหุ้นดาวโจนประจำเช้าวันที่24สิงหาคม2565ค่ะแอดเปิลให้ลูด1ค่ะแอดเปิลให้ลูด1ค่ะจ่าเม็ดเดียวให้10ค่ะจะาเม็ดเดียวให้10ค่ะสมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น V.I.P. รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะที่ facebook เปิ้ลมองลาดค่ะ คืนนี้แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆมีตังใช้กันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ